คันอ้ายตายสิให้นำบ่ ยามอ้ายท้อปอบบ่คนดี อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำบ่ มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล อยู่บ่ ร้องยังไงต่อไปเนี่ย ชีวิตของคนก็ซอ โอ้ยหนอเนาะ อ้ายตายสิให้นำบ่ อ่า ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ Good morning. How are you today? I'm fine, thank you. And you? You too? You too? สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปปลาว พี่น้องชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ และหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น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  วันนี้ผมมีอย่างหลายดอกครับเนาะ แค่พาเพื่อนๆมาดู ความดก ของมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ไวท์อิสราเอลที่ น้าหนวดปลูกไว้ นะฮะ อยู่ในกระถาง นะครับ ตอนนี้ออกลูกออกหมากสุกเต็มต้น กินกันบหวาดบไหว บ่ต้องปลูกหลาย แค่ต้นเดียวก็เก็บกินได้ตลอด นะฮะภาษาอีสานก็เอิ้นว่าบ่อึดบ่อยากเนาะครับเนาะ เบิ่งนะครับ เบิ่งเป็นลูกเห็นป่ะ เนี่ยติดอันนี้หมากนี่สุกเลยนี่หมากนี่นี่ นี่ อันนี้เริ่มจะสุกก็ทยอยสุกไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เบิ่งจาก มดดำแล้วก็เพี้ยแล้วก็ใบที่เป็น ลาสนิมนะครับ ก็ทำให้รู้ได้เลยว่ามะเดื่อฝรั่งต้นนี้ของเราเนี่ย เป็นมะเดื่อฝรั่งที่ ปลอดสารนะครับ นี่เห็นไหม โอ้ดกแท้มาดูกิ่งนี้บ้างเบิ่งแต่กิ่งนั่น นี่กิ่งนี้ นี่ เห็นไหมล่ะ นี่ออกมาเต็มไปหมด นอนเอา มาเบิ่งที่โคนบ้างมาดิ นี่ เห็นไหมครับ สิบอกให้ว้าวบ่อึดบ่อยากได้ใดๆขนาดเบิ่งดูนี่ สุกตกอยู่ใต้โคนนี่ เห็นไหม ตั้งกระปุกลุกอยู่นี่นะครับ นี่ กิ่งเล็กกิ่งน้อยเบิ่งออกหมากนี่ เห็นไหมฮะ นี่พวกนี้เราแยกหน่อได้นี่ ลากออกแยกหน่อ อันนี้ปลูกแบบสองระบบรากนะครับ ฝั่งทางโน้นต่อ อุทุมพร อันนี้เป็น ไวท์อิสราเอล นี่อันนี้ผลสุก นะฮะ ดกครับ ดก ดกอีหลี อืม อันนี้ก็เริ่มสุกเลยนี่หมากนี้นี่ นะฮะลักษณะผลก็ สวยสีสันก็สวยงาม เอาล่ะนอขับเนาะ พอแล้ว ถ่ายเยอะเกินไปเดี๋ยว คลิปมันสียาว มาให้เบิ่งซื่อๆว่าบางทีถ้าเราจะปลูก บักเดื่อฝรั่งเนี่ยนะเราก็ปลูกไว้ สัก ต้นสองต้นก็ สามารถจะเก็บผลทานได้ตลอดนะฮะเขาจะออกผลตลอดเลย นะครับ อ่ะเมื่อนี้ก็สำนีเนาะ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องแฟนรายการ เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นทุกท่าน แวะไปเยี่ยมชมอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องพี่สาวของเรานั่นเองนั่นคือช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปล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 น ช่องนั้นนะครับ ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะฮะ เราจะทำยังไงให้ในบ้านของเราเนี่ย มีผักมีอาหารกินตลอด ไปดูได้เลย วิธีการทำน้ำหมักการทำปุ๋ยชีวภาพต่างๆ ปุ๋ยน้ำ ต้องไปดูที่ช่องพี่ต้อมนะครับ ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนแปลนแปลนเอาละอีกช่องหนึ่งของนหนวดนะครับสำหรับท่านที่อยาก ทานมัลเบอรี่หรือว่าหม่อนนะครับ ไปช่องนั้นได้เลย เพราะว่าเรามีมัลเบอรี่แล้วก็หม่อนหลากหลายสายพันธุ์รสชาติแซ่บอีหลีอร่อยมากนะครับ นะเป็นหม่อนนอก นะครับ ทั้งหม่อนผลสั้นหม่อนผลยาวหม่อนขาวหม่อนม่วง เยอะแยะมากมายต้องช่องเดโชสุกอิน นะส่วนถ้ามะเดื่อฝรั่งก็มาที่นี่เลยนะครับ ปลูกเป็นปลูกง่าย ปลูกง่ายขยายเป็น มะเดื่อฝรั่งของเรา ขยายเองปลูกเองติดผลกินเองแซบแซบปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีนะครับอ่ะและคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมนะครับ คิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คลิปหน้าเจอกันนะหนวดใหม่มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะครับสวัสดีครับ คันอายตายสิให้นังบ่ยามอายท้อปอบบ่คน